สนุกมาก ๆ เลย
จริง
เล่นกับยายเบลไม่สนุกเลย
ทำไมพูดแบบนั้นล่ะ
กินหมาเข้าไปในปากละมั้ง
ไอ มึงกล้าด่ากูหรอใบหน้ามุย
ใช่ไง ทำไมกูจะด่าไม่ได้อ๋อ ไม่รับฝากค่ะ จากหมาหรอกห้าสิบห้า
มึงมันต่อแห
มึงมันตอแหลเหมือนควายชนต้นไม้
แกมา
แกมันสันดานเหี้ย
เราฟังมาตั้งนานแล้ว
หยุดได้ยัง
กูไปนอนก่อนนะ ตื่นคนแรกเลยเหรอเนี่ย
ทำไมกูต้องตื่นมาเจอ มึงคนแรกด้วยวะ
ก็กูตื่นคนแรก แล้วไปหนักหัวพ่อมึงหรือไง
ฮือฮือฮือ
เป็นไรดาว
ยายเบลมันด่าฉัน
Incredible.
ไม่จริงนะ ทำไมเธอใส่ร้ายฉันน่ะ
ฉันไม่ได้ใส่ร้าย
เราไปอาบน้ำก่อนนะ
ไปเล่นเกมกันไหม
ไปอาบน้ำดีกว่า
เบลไปอาบน้ำเร็ว
ค่ะแม่
I'm in nearly. Huh? Abe Meringer. Ebel!
อะไรพี่
Mankueru guidable. Ipnida blipnida bukfiidana. M.
อะไรครีม
Iamwe pipakfithamim.
น้องเป็นอะไรครีม เบลเป็นอะไรไม่เห็นบอกแม่เลย
ออกไปได้แล้วหนูรำคาญ
ก็ได้
เฮ้อเบื่อจังทำต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย เล่นโทรศัพท์ดีกว่า เริ่มเบื่อแล้วอะ นอนดีกว่าอ๋อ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 อ้อยทำไมถึงเป็นตัวละครแบบนี้ ไปเปลี่ยนตัวละครดีกว่า ว้าวตัวละครนี้สวยกว่าตัวละครเก่าอีก ไปเข้ากลุ่มดีกว่า เรลัน อยากดูอีกใช่ไหมล่ะ ต้องกดใจให้ถึงห้า ถึงจะมาต่อ บายเย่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 ยาย